อ่ะต่อ อะไรก็ไม่รู้ พาพามาชมนะฮะ คนไม่รู้มาจากไหน วันนี้ปิดสามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวบูธเราอยู่ไหนบูธเรา คุณสุวรรณีกำลังขายแม่ม็อบเหลืออีก สามอัน ก็จะหมดร้านแล้ว แต่รู้สึกทำตลาดยากเกี่ยวกับรองเท้า ก็เห็นเขาหัวเราะหัวเราะแสดงว่า เขายังใหม่ ต้องอดทนสำหรับตลาดรองเท้าที่ฮานอย ตอนนี้ไม้ม็อบเราเหลือ สามสี่สี่กล่อง นอกนั้นก็เหลืออยู่ม็อบกลมอยู่สัก สิบกล่อง วันนี้วันที่สองก็ ตั้งใจตั้งใจหน่อยคิดว่าวันนี้ก็น่าจะหมด รองเท้านี้ถ้าขาย ขายถูกเกินเราก็คิดว่าจะเก็บกลับดีกว่า นี่ลูกค้ากำลัง กำลังสนุกกับมันแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เดินกลับไป แน่นทุกร้านนะร้านตรงข้ามเราเป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้า แน่นตลอดร้านนี้แหละช่วยดึงช่วยดึงลูกค้ามาหาเราก็เยอะ
Lại lo về.
คนมืดฟ้ามัวดินไป ผมว่าคนนะ เยอะกว่าเวียงจันทร์น่ะ บูธเปิดเก้าโมงแปดโมงก็มานั่งรอกันแล้ว วันนี้มาสายมาเก้าโมงสิบนาทีคนคนแน่นเลย โอเคนะเดี๋ยวไปช่วยคุณสุขายหน่อยโอเคครับ